สวัสดีทักทายจากประเทศนอร์เวย์เช่นเคยจ้ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากจ้ะนะคะ แค่อยากจะขับรถเล่นนะคะ ชมบรรยากาศก่อนหิมะจะมาจ้า สถานที่และเมืองที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้นะคะ ชื่อว่าเมือง Ålesund จ้ะ Ålesund ประเทศนอร์เวย์ เมือง Ålesund เป็นเมืองที่สวยและก็น่าอยู่อีกเมืองหนึ่งเลยแหละจ้ะทุกคนดูจากความสวยงามนะคะคนไม่ได้พลุกพล่านหรือว่าเยอะเหมือนบ้านเราหรอกจ้ะแต่ว่าที่จอดรถที่นี่นะคะ หาที่จอดรถยากนะคะ แต่ละที่ก็ต้องจ่ายแบบนี้จ้ะเหมือนที่พ่อใหญ่กำลังจ่ายอยู่เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินชมนิดนึงนะคะ แล้วจะพาทุกคนไปกินซูชิด้วยจ้ะจุดประสงค์ของฉันวันนี้คือที่นี่เลยจ้ะทุกคนจ้านะคะ ร้านนี้นะคะเป็นร้านซูชิ เป็นร้านบุฟเฟ่ต์จ้ะนะคะทุกคนจ้านะคะ ราคาไม่ต้องพูดถึงนะคะ ถ้าตีเป็นเงินไทยด้วยยิ่งแล้วใหญ่เลย แพงมากจ้ะนะคะ
Nande cara. Så du på priser?
แต่ก็ไม่เป็นไรจ้ะจ่ายได้นะคะ ของชอบสักอย่างจริงไหมจ๊ะทุกคน จ้านะคะ
Jeg vil ha bare one.
ไปจ้ะนะคะ เดี๋ยวฉันจะ พาไปดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ
Jeg vil ha bare one.
แต่ไม่ได้ใหญ่นะไม่ใช่ว่าบุฟเฟ่ต์ใหญ่เหมือนบ้านเรานะจ๊ะแต่ว่าความอร่อยก็มีเช่นกันจ้ะทุกคนจ้านะคะ ดูคุณแฟนจ้ะตักของโปรดของตัวเองใหญ่เลยนะมันคืออะไรล่ะของโปรดของคุณแฟนเนี่ยนะคะ มันคือขนมจีบจ้ะทุกคนจ๋าแฟนดิฉันชอบมากเลยค่ะ แต่ดิฉันไม่ค่อยชอบเท่า ไหร่หรอกจ้ะแต่ว่าดิฉันชอบอย่างอื่นจ้ะดูจ้ะนะคะมีให้เลือกทานเยอะแยะเลยจ้ะนะคะ
Da bitte.
ดิฉันไม่สนขนมจีบจ้ะนะคะเพราะว่ามีเยอะเหลือเกินทั้งไก่ทอดไก่ย่างนะคะแล้วก็ปอเปี๊ยะนะคะแล้วก็อีกหลายๆอย่างเลยจ้ะทุกคนจ๋านะคะ ดูจ้ะนะคะดูพ่อใหญ่ นะคะเรียกว่า enjoy กับ food เขามากเลยจ้ะนะคะกินขนมจีบกับขิงดอง <laughs> อร่อยไหมครับ กินไปจ้ะพ่อใหญ่จ๋ากินให้มีความสุขจะโซมากเลยจ้ะคุณแฟนของดิฉันนะคะ คือแกออกกำลังกายเยอะจ้ะนะคะตั้งแต่ตรวจพบนะคะตรวจเจอว่าตัวเองเป็นโรคหัวใจเนี่ยก็คุณหมอให้ออกกำลังกายจ้ะนะคะแกก็หักโหมออกกำลังกายนะคะเลย เขาเรียกอะไรนะคะดูโทรมแล้วก็ผอมมากเลยจริงๆแล้วดิฉันไม่อยากให้ผอมขนาดนี้เลยจ้ะนะคะกินได้ก็กินไปนะคะเพราะว่าดิฉันก็อยากจะบำรุงแกเหมือนกันเนาะนะคะดูจ้ะทุกคนจ้านะคะน่าทานไหมคะบุฟเฟ่ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายจ้ะนะคะแต่ก็ อยู่เมืองนอกได้ประมาณนี้ก็ถือว่าดีแล้วจ้ะนะคะเพราะว่าถ้าไปเทียบกับไทยเราเนี่ยอย่าไปเทียบเลยจ้ะนะคะส่วนราคาก็ไม่อยากพูดถึงนะคะว่าแตกต่างกันมากจ้ะนะคะระหว่างราคาไทยกับราคาที่นี่จ้ะนะคะแต่อย่าไปคิดเลยจ้ะนะคะเรื่องเงินเงินทองทองตอนนี้ให้คิดถึงปากท้องไว้ก่อนจ้ะหิวจ้ะหิวใครหิวก็มานะ